สวัสดีครับ พบกับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code มาได้นะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ อชอบพระองค์ไหนรายการใดนะครับ สามารถแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะครับ หรือว่าโทรมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ องค์แรกนะครับ จะเป็นพระสมเด็จ พิมพ์ทรงแหวกม่านนะครับ อันนี้ข้อมูลชี้ไปทางหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ นะ อย่างเช่น นิตยสารท่าประจันนะครับ ก็ก็บอกว่าเป็น ของหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ อันนี้ก็จะมีเป็น ร้อยร้อยกระดาษนะครับ ติดอยู่นะครับ อันนี้มันจะมีตัวหนังสือด้วยนะครับ นี่ เขาเรียก พิมพ์เจดีย์แหวกม่านนะครับ อันนี้สภาพ ก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ข้อมูลชี้ไปทางนั้นนะครับ ข้อมูลชี้ไปทางหลวงปู่นาคนะครับ นี่ครับ นี่ด้านหลังนะครับ สภาพก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับ เปิดไว้ที่ สามร้อย บาทนะครับ ตรงนี้นะครับ สามร้อย บาทนะครับ พิมพ์ทรงเจดีย์แหวกม่านนะครับ จะมี ผิวเปิดตรงนี้เล็กน้อยนะครับ องค์ต่อมานี้จะเป็น พิมพ์หลวงพ่อโตนะครับ อันนี้เป็นเนื้อ คล้ายๆของหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับ เป็นเนื้อผงผสมปูนปลาสเตอร์นะฮะนี่ด้านหลังจะเป็นเอกลักษณ์แบบนี้จะเป็นรูปพุนๆนะครับ เป็นเนื้อผง พุทธคุณผสมผง ปูนปลาสเตอร์นะครับ เป็นล้อพิมพ์ หลวงพ่อหลวงพ่อโตนะครับ นี่ครับ นี่คล้ายๆเป็นรอยดินสอนะครับ ผมเปิดไว้ที่ สองร้อยบาทนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับ เป็นพระเนื้อผงผสมปูนพลาสเตอร์นะครับ คล้ายๆน่าจะไปทางสายหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับ นี่ครับ ภาพสวยนะครับไม่มีหักซ่อมนะ องค์ต่อมานี่จะ เป็นพระสมเด็จเนี่ยซูมแต่อีกสักนิดนึงนะครับ จะใหญ่กว่าคะแนนทั่วไปนะครับ แต่ไม่ถึงไม่ไม่ถึงคะแนนนะครับ อันนี้เนื้อหาดูเก่ามากเลยนะครับ เนี่ย มีด้านหลังมีร้อยปีด้วยนะครับ อันนี้คะแนนคะแนนทั่วไปเดี๋ยวลองหาคะแนนกันนะ เดี๋ยวหาพระเทียบก่อนนะครับ อ่านี้ นี่นะ อันนี้คะแนนทั่วไปนะครับนี่นะ นี่ เป็นพระสมเด็จประมาณกลางๆนะครับ แต่จะเล็กลงมานิดนึงนะฮะ เดี๋ยวผมจะส่องเนื้อหาให้ดูนะครับ นี่ครับ อ่าอันนี้ไม่ทราบที่นะครับแต่ว่าดูเนื้อหาดูเก่าดีนะครับ อ่าองค์นี้เปิดไว้ที่สี่ร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับ ได้หนานะครับ ครับองค์สุดท้ายนะครับองค์สุดท้ายนี้จะเป็น คะแนนบกโพนะครับของวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ แบบนี้จะเลี่ยมเลี่ยมเดิมมาจากวัดเลยนะครับ นี่ครับเลี่ยมพลาสติกเดิมมาจากวัดเลยนะครับ เป็น เนื้อผง ใบลานผสมผงเก่า ของของ วัดบางขุนพรหมนะครับ เป็นพิมพ์คะแนนปกโพนะฮะ เนื้อผงใบลานนะครับ นี่จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ องค์นี้ผมเปิดที่สองร้อยบาทนะครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับ จะมีรอยลานนิดนึงนะครับแต่แต่ว่าอยู่เป็นแบบสภาพเดิมๆนะครับ นี่เหลือส่งให้ข้างในอีกทีนะ นี่ครับจะมีรอยลานน้อยๆนะครับ นี่แต่ไม่ไม่ได้หักนะครับ เป็นเนื้อผงใบลานนะครับค่อนข้างหายากนะครับพิมพ์นี้ เป็นพิมพ์ปกโพขาโต๊ะนะครับ วัดปราสาทบุญญาวาสปีศูนย์หกนะครับ องค์นี้ผมเปิดไปที่สองร้อยบาทนะครับเพราะว่าเป็นเลี่ยมเดิมจากวัดมาเลยนะครับ สองร้อยบาทนะครับ ครับผม สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับสามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทาง ชอบพระองค์ไหนรายการใดนะครับสามารถแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ